ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เคล็ดลับการนอนแบบพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ช่วยให้อายุยืน มีการแต่งสำนวนเรื่องการนอนกันขึ้นมาแบบไทยๆว่าภิกษุนอน4เศรษฐีนอน6คนปกตินอน8ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นการเทียบเคียงระยะเวลาการนอนที่เหมาะสมกับสถานะความเป็นอยู่และหน้าที่การงานของคนคนหนึ่งว่าสมควรจะนอนมากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตามคนเราก็ไม่ควรจะนอนให้มากหรือน้อยเกินไป การนอนน้อยแน่นอนว่าไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพส่วนการนอนมากก็ไม่เป็นผลดี พระพุทธเจ้าก็ทรงตำหนิโทษของผู้นอนมากเอาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายตราบใดที่เธอไม่หมกมุ่นกับงานมากเกินไป ไม่พอใจด้วยการคุยฟุ้งซ่านไม่ชอบใจไม่พอใจในการนอนมากเกินควรไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะไม่เป็นผู้ปรารถนาลามกตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความปรารถนาชั่วไม่คบมิตรเลวไม่หยุดความเพียรพยายามเพื่อบรรลุคุณธรรมสูงๆขึ้นไปแล้วตราบนั้นพวกเธอจะไม่มีความเสื่อมเลยจะมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว การนอนหลับที่จุดมุ่งหมายให้มีสุขภาพดีอายุยืนยาวดีจึงมีความหมายโดยมุ่งประเด็นไปที่การนอนให้เต็มอิ่มไม่ใช่การนอนเป็นเวลาหลายๆชั่วโมงเมื่อตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามีกำลังวังชาที่พร้อมจะทำงานและดำเนินชีวิตต่อไป ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามีอาการง่วงเหงาอ่อนเพลียจิตใจไม่แจ่มใส ก็แสดงว่าร่างกายของเรานอนไม่พอและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เคล็ดการนอนแบบพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ช่วยให้อายุยืน การนอนของพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอริยสงฆ์นั้นจะมีวิธีการนอนที่เหมือนกับการนอนของราชสีห์เรียกว่าสีหไสยาสน์คือการนอนแบบตะแคงขวาและเท้าทั้งสองเหลื่อมกันเล็กน้อยการนอนแบบตะแคงขวานั้นเป็นปริศนาธรรมว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ติดโลกแล้วหรือไม่ติดในวัฏฏะแล้วไม่กอดโลกแล้วจึงทับพระหัตถ์ขวาไว้เพื่อจะบอกเป็นนัยยะแห่งธรรมว่า เราไม่ติดแล้วไม่มีมือขวาจะไปยึดไปเหนี่ยวหรือไปกอดอะไรอีกแล้ว การนอนแบบตะแคงขวาของพระพุทธเจ้าเพียงแค่หลักคิดในเบื้องต้นก็ทำให้เราสามารถรู้สึกได้ถึงการปล่อยวางไม่ยึดถืออะไรให้ต้องเก็บมาคิดระหว่างนอนอีกเป็นการกล่อมตนเองอย่างมีเหตุผลและมีสติไปพร้อมๆกัน หากมองเป็นหลักวิทยาศาสตร์กายภาพแล้วก็ดังที่กล่าวไปแล้วว่ามีผลต่อระบบการหายใจและปอดน่าจะเป็นการนอนที่พร้อมแก่การจะลุกคือเวลาลุกก็จะใช้มือขวาค้ำยันได้เช่นราชสีห์ที่คอยจ้องเนื้อพอเห็นเนื้อก็สามารถที่พร้อมจะวิ่งจู่โจมอย่างง่ายดายเรียกว่าเป็นการนอนท่าเตรียมที่ดีที่สุดก็ว่าได้การนอนให้หลับสนิทเวลานอนให้ค่อยๆเอนกายลงพร้อมกับกำหนดในใจตามสภาพความเป็นจริงทำได้ละเอียดมากเท่าใดก็ยิ่งดีแต่ขอให้มีสติกำหนดตามขณะเอนตัวลงไป เอนหนอเอนหนอและนอนหนอนอนหนอโดยให้สติจับอยู่กับความเคลื่อนไหวของร่างกาย เมื่อนอนได้เรียบร้อยแล้วให้เอาสติมากำหนดไว้ที่ท้องแล้วกำหนดไปว่าพองหนอยุบหนอตามอาการขึ้นลงของท้องที่เป็นจริงการให้สติจับจ้องอยู่ที่ท้องในเวลานอนนี้จะทำให้หลับได้ง่ายเพราะจิตไม่ฟุ้งซ่านคิดถึงเรื่องที่เราได้กระทำผ่านมาในแต่ละวันอีกมีสติรู้ตัวกับกิจกรรมณปัจจุบันตลอดเวลาและสามารถตัดกังวลได้ทันที สำหรับ7วิธีการนอนแบบพระอรหันต์หลับอย่างไรให้มีสติ วิธีที่1ลุกขึ้นอย่างกระฉับกระเฉงทันทีที่ตื่นอย่ามัวโอ้เอ้งูเงียพ่ายแพ้ให้ความขี้เกียจเพราะการตื่นขึ้นมาเองโดยไม่มีใครปลุกเป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่าสมองได้พักผ่อนเพียงพอแล้วการนอนกว่านั้นจึงถือเป็นความขี้เกียจ 2. หมั่นเจริญสติและฝึกสมาธิระหว่างวันเพื่อจัดระเบียบสมองและลดการปรุงแต่งอารมณ์ 3. หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้สมองและร่างกายตื่นตัวก่อนนอนเช่นการดูหนังการออกกำลังกายการดื่มเครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนการคิดเรื่องงานเพื่อให้ร่างกายพร้อมเข้าสู่การนอนอย่างสงบและมีสติ 4. นอนอย่างปล่อยวางทำให้จิตว่างก่อนเข้านอนด้วยการสะสางงานและวางแผนสิ่งที่จะต้องทำในวันรุ่งขึ้นให้เรียบร้อยเช่นกำหนดไว้ว่าตื่นแล้วจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก 5. จัดระเบียบการนอน มีกำหนดเวลานอนและตื่นที่ชัดเจน เพื่อสร้างวินัยให้ร่างกาย 6. นอนในที่เงียบและมืด ปราศจากแสงและเสียง หรือสิ่งรบกวนที่จะทำลายสมาธิในการนอน 7. กำหนดรู้ตัวเสมอๆก่อนที่จะหลับ จะได้ไม่หลับไปอย่างเหนื่อยอ่อน เพราะคิดปรุงแต่งสารพัน ผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยังรองรับด้วยว่า การทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ นับเป็นการจัดระเบียบคลื่นสมองที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด และถือเป็นการผ่อนคลายเชิงลึกที่สามารถชดเชยการหลับได้ถึง 4 ชั่วโมง ด้วยเหตุนี้สมองอันปราศจากข้อมูลขยะของพระอรหันต์จึงไม่ต้องการช่วงเวลาหลับนานมากที่จะฟื้นฟูสภาพสมองและจัดระเบียบเซลล์ประสาทเท่าคนทั่วไป ความพิเศษของการนอนอย่างพระอรหันต์ไม่ได้จบอยู่เพียงแค่เรื่องของเวลาเพียงเท่านั้น เพราะวิธีการนอนของท่านก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย แต่ถ้าหากพูดถึงในยุคปัจจุบัน ยุคเราหลายคนเป็นโรคเครียดนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย เกรงอวัยวะส่วนนั้นส่วนนี้ หยุดคิดลบไม่ได้ เพราะเหตุผลสำคัญเดียวกัน คือกังวลเรื่องเงิน แต่ต่อให้ฝ่าฟันอุปสรรคจนได้เงินได้ทองมา หลายคนก็อุตส่าห์เปลี่ยนความกังวล จากเรื่องเงินน้อยไม่พอใช้ กลายเป็นขัดอกขัดใจ เงินยังไม่มากพอจะสนองตัณหาเข้ามาให้อีก เดิมบอกจะขอมีแค่นี้ ถ้าได้แค่นี้จะเลิกคิดมาก แต่ครั้นได้มาแค่นี้ขึ้นมาจริงๆ ก็ร้องว่าแค่นี้ไม่พอ ต้องมีให้มากกว่านี้10 เท่าถึงจะอุ่นใจ พูดง่ายๆว่ามนุษย์คนหนึ่งมักไม่รู้เลยจนตายว่าได้แค่ไหนกันแน่ถึงจะเลิกกังวลเรื่องเงิน ในยุคที่คนทำท่าจะอดตายกันทั่วโลก บีบคั้นให้คนส่วนใหญ่กังวลจนนอนหลับยาก ถ้าใครหลับดีหลับสบาย ตื่นมาหัวโล่งได้ทุกเช้า แปลว่าคนนั้นมีเหตุปัจจัยที่ไม่ธรรมดา อาจเป็นชาวพุทธที่รู้ว่า พระพุทธเจ้าสอนให้ฝึกจิตอย่างไร ทำสมาธิแบบใด แผ่เมตตากันท่าไหน กล่าวแบบรวบรัดคือ คนเราจะหลับดีหลับสบาย ก็เพราะรู้วิธีหยุดกังวล ยุติอาการพุ่งไปข้างหน้าของจิตเสียได้ ไม่ใช่เพราะมีเงินแค่ไหน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจเสบียงบุญมาณที่นี้ด้วย ที่ได้นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ